กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยที่ ยี่สิบสี่ สิ่งของเครื่องใช้ เรื่องที่หนึ่ง ซ่อมแซมในบ้าน
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูใหม่ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งของเครื่องใช้นะคะวันนี้นะคะเรื่องที่หนึ่งเราจะเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมบ้านนะคะวันนี้คุณครูมีตัวอย่างอุปกรณ์มาให้เด็กๆดูด้วยเรามาดูกันว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อ่าแรกนะคะก็จะเป็น ประแจ ประแจ อ่าจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีสองไซส์เลยนี่จะมีประแจไซส์ใหญ่แล้วก็จะมีประแจไซส์เล็กนะคะแต่ละตัวนะคะก็จะมีเบอร์อ่าเพราะว่าน็อตแต่ละตัวที่เราต้องขันนะคะมันก็จะมีไซส์ที่ต่างกันเราจึงใช้ประแจที่ต่างกันนะคะอันนี้จะเป็นประแจรวมนะคะจะมีประแจวงแหวนตรงนี้ด้วยกลมๆเขาเรียกว่าประแจวงแหวนนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ไขควง ไขควงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นครีมปากเป็ดนี่ปากแหลมๆต่อไปก็จะเป็นครีมนะคะ นี่อันนี้จะเป็นครีม สองอันเลยสองขนาดเลยนะคะเด็กๆ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นน็อตเกลียวน็อตตัวผู้ อันนี้จะเป็นน็อตตัวเมียนะคะน็อตตัวเมียจะใส่เข้าไปข้างด้านในแต่ว่าอันนี้นะคะมีไซส์ที่ต่างกันคนละเบอร์กันก็เลยไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะจริงๆแล้วเวลาจะใช้น็อตตัวผู้และตัวเมียเนี่ยต้องใช้เบอร์ที่มันใส่ด้วยกันได้นะคะคือเบอร์เดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นดอกสว่านนะคะ สว่านที่ใช้ในการเจาะเขาก็จะเสียบดอกเข้าไปในสว่านแล้วก็เอาไว้เจาะไม้นะคะเด็กๆอ่ะต่อไปสุดท้ายนะคะอันนี้ก็คือตะปูนั่นเองค่ะตะปูจะมีปลายที่แหลมนะคะตะปูจะใช้ค้อนในการตอกตะปูเราจะไว้ตอกกับไม้นะคะเด็กๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะว่าในแบบฝึกหัดของเราเนี่ยจะมีอุปกรณ์อะไรนะคะแล้วในแบบฝึกหัดต้องทำอะไรบ้างค่ะ ค่ะเด็กๆแบบฝึกหัดเล่มร่องรอยนะคะหน้าที่สิบเจ็ดนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนอุปกรณ์ ของช่างที่ไม่ชำรุดแล้วเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยม อันเนี้ยเขาเรียกว่าชำรุดนะคะที่อยู่ในกรอบสีแดงแบบเนี้ยเขาเรียกว่าชำรุดนะคะเราไม่ต้องนับ เราจะไปนับที่ไม่ชำรุดก็คืออันที่ใช้ได้นั่นเองอันที่ใช้ได้นะคะอุปกรณ์ที่ใช้ได้นะคะอ่ะเรามาเริ่มนับกันเลยนะคะเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ มีค้อนอยู่สี่ มีค้อนอยู่สี่อัน มีค้อนอยู่สี่อัน เราก็จะมาเขียนเลขสี่ในนี้นะคะ อ่ะ ลากข้างล่างขึ้นไป เฉียงมาข้างหน้าแล้วถอยหลังแบบนี้ ต่อไป เรามาดูคีม คีมนะคะ คีมหนีบ อ่ะ เด็กๆดูนะคะ ตรงที่อยู่ในกรอบสีแดงอันชำรุดนะคะ มันใช้ไม่ได้เราไม่นับ เราจะมานับอันที่ใช้ได้คือตรงนี้นะคะ เอาเริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง มีคีม มีคีม มีคีมสองอัน เด็กๆก็เขียนเลขสองนะคะ โค้งเป็นภูเขาเฉียงมาข้างหน้าแล้วถอยหลัง ต่อไปเรามานับไขควงว่ามีไขควงที่ใช้ได้เนี่ยกี่อัน หนึ่ง สอง สาม มีสามอัน มีสามอัน เด็กๆก็เขียนเลขสามนะคะ โค้งเป็นภูเขา เลี้ยวเข้ามาข้างใน ออกมาข้างนอก แล้วกระดกหาง สาม สาม
ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะทำใบงานในเล่มร่องรอยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในใบงานเล่มเสริมทักษะหน้าที่ แปดสิบ นะคะเด็กๆ ในหน้านี้เลย ในหน้านี้นะคะเด็กๆเขาบอกว่า ให้เด็กๆสนทนาจากภาพและโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์และเขียนอักษร S D J B ตามรอยปะอ่าเดี๋ยวเราไปดูในใบงานกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเด็กๆดูในภาพนะคะ ในภาพเด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรบ้างคะ เป็นภาพของคุณพ่อกำลังถืออุปกรณ์ในการซ่อมแซมบ้านก็คือตะปูและค้อนนะคะ และยังมี อุปกรณ์ในการซ่อมแซมบ้านก็คือเลื่อยและไขควงอีกนะคะ คุณพ่อกำลังจะซ่อมแซมบ้าน แล้วในภาพนะคะก็ยังมีเด็กผู้ชาย มีสุนัขใช่ไหมคะอ่า เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะ ภาพแรกนะคะเป็นภาพของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีคำศัพท์คำว่า sun sun พระอาทิตย์ sun พระอาทิตย์ ต่อไป ภาพที่สองเป็นภาพสุนัข สุนัข มีคำศัพท์นะคะ อ่านว่า dog dog สุนัข ต่อไปเป็นรูปภาพของเหยือกน้ำ เหยือกน้ำมีคำศัพท์คำว่า จัก จัก เหยือก ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพของเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชาย อ่านว่า boy boy อ่า ภาพทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ sun sun คือพระอาทิตย์คือคำนี้นะคะ sun เด็กๆดูคำศัพท์ด้านหลัง มีอ่ะคำไหนคะ ที่มีตัว S U N S U N อ่า ตัวนี้นั่นเองที่มีตัว S ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเขียนตัว S เริ่มจากด้านบน โค้งขึ้น แล้วกระดกหางขึ้นเป็นตัว S S Sun พระอาทิตย์ เด็กๆโยงภาพพระอาทิตย์มาที่คำศัพท์คำว่า sun ได้เลยค่ะ ต่อไปภาพต่อไปเป็นภาพสุนัข สุนัขมีตัว D D O G dog สุนัข ตัวไหนคะเด็กๆที่มีตัว D ตัว D จะเป็นโค้งๆแบบนี้เลย อ่า ตัวนี้นั่นเอง วิธีการเขียนตัว D เด็กๆลากเส้นตรง แล้วโค้ง เข้าแบบนี้นะคะ D D dog สุนัข อ่า แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ ต่อไป รูปภาพเหยือกน้ำคือคำว่าจักคำนี้นะคะ จักเหยือกน้ำมีตัว J ตัว J จะมีโค้งๆเหมือนตะขอแบบนี้นะคะ ตัว U และตัว G จักเหยือกน้ำอ่าตัวนี้นั่นเอง เราจะลากเส้นตรงโค้ง แล้วปิดหัวนะคะ เป็นตัว J เจอจักเหยือก จากนั้นโยงเส้นรูปภาพเหยือกน้ำ ต่อไปภาพสุดท้ายคือภาพเด็กผู้ชายคือคำว่า boy B O Y boy เด็กผู้ชายอ่าตัว B คือตัวแบบนี้นะคะ เด็กลากเป็นเส้นตรง โค้ง เข้า แล้วลากถอยหลังโค้งเข้าแบบนี้นะคะ boy เด็กผู้ชาย จากนั้นโยงเส้นที่ภาพเด็กผู้ชาย ไปที่คำว่า boy แบบนี้เลยนะคะเด็กๆ